สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดพาโชคนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม แอดก็จะพาท่านผู้ชมมาดูประวัติความเป็นมา ที่แอดได้มาสร้างเจดีย์ไว้ที่วัดป่าแห่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแต่จะเป็นยังไงนั้นท่านผู้ชมก็มารับลุ้นรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับแอดก็จะเล่าประวัติความเป็นมาที่แอดได้มาสร้างเจดีย์นี้ไว้นะครับ เป็นประสบการณ์จริงนะครับ ที่แอดได้ประสบมา เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นก็มารับลุ้นรับฟังรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ครับแอดไปเห็นดินเผาแล้วนะครับแอดก็จินตนาการขึ้นมาเลยนะครับท่านผู้ชมก็อยากจะสร้างเป็นเจดีย์สักองค์หนึ่งขึ้นมานะครับพอดีแอดก็ได้เดินทางไปหาพระอาจารย์นะครับ ไปคุยกับพระอาจารย์แล้วว่าอยากจะสร้างเจดีย์สักองค์นะครับพอดีอาจารย์เขาก็ตกลงนะครับทีนี้เขาก็หาเป็นชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านมาดูมาปรึกษาหารือกันนะครับท่านผู้ชมพอดีชาวบ้านเขาก็ตกลงด้วยนะครับก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ สร้างเป็นเจดีย์องค์ใหญ่นี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี้นะครับ ครับแอดก็ได้ยินข่าว พระอาจารย์เขาก็ย้ายไปจำพรรษาที่อื่นแล้วนะครับท่านผู้ชมที่วัดแห่งนี้นะครับ ครับเดี๋ยวแอดก็เดินทางไปดูไปชมสถานที่จริงพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมตามไปรับลุ้นรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับแอดก็จะเดินทางไปที่วัดป่าแห่งนี้พาท่านผู้ชมไปดูไปชมพร้อมๆกันครับครับแอดก็ได้เดินทางเข้ามาถึงที่วัดป่าแห่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็เข้าไปรับลุ้นรับชมพร้อมๆกันนะครับที่แอดได้มาสร้างเจดีย์องค์ใหญ่ไว้นะครับที่นะครับที่วัดป่าแห่งนี้นะครับ ครับแอดก็ทราบข่าวมานะครับ ว่าพระอาจารย์ที่ เป็นต้นศรัทธานะครับ หาชาวบ้านมาสร้างเจดีย์องค์ใหญ่แห่งนี้นะครับ เขาก็ย้ายไปจำพรรษาที่ อื่นแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับแอดก็เดินทางมาถึงที่ หน้าศาลาแล้วนะครับ เดี๋ยวแอด แอดก็จะเข้าไปจอดรถทางด้านในนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บริเวณ ศาลานี้นะครับท่านผู้ชม แอดก็ได้เก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมนะครับ วัดนี้ก็ พระอาจารย์ก็ได้ย้ายไปจำพรรษาที่อื่นแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ละปีนะครับ แต่ละปีแอดก็ได้มา จุดธูปจุดเทียนนะครับ จุดธูปจุดเทียนที่เจดีย์ที่แอดได้เคยมา ร่วมสร้างไว้นะครับ นี่นะครับภายในศาลานะครับ ใบไม้ก็เต็มไปหมดนะครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวแอดก็จะเดินทางเข้าไปทางด้านใน ที่ เจดีย์เลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับลัดเลาะเข้าไปในป่านะครับ ใบไม้นี่ก็หนาตามากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับก่อนนี้ก็เป็นทางเดินเข้าไปหา เจดีย์ทางด้านในนะครับ แทบจะไม่เห็นทางเลยนะครับท่านผู้ชมใบไม้ก็เต็มไปหมดนะครับ นี่ครับแอดก็กำลังจะเดินเข้าไปทางด้านในนะครับ เดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมไปดู เจดีย์ที่แอดได้ มาสร้างไว้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับก่อนนี้ก็เป็น ทางเดินเล็กๆเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ใบไม้ก็ เต็มหมดแล้วนะครับ รกร้างเลยนะครับท่านผู้ชม ครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นทางด้านหน้านี้นะครับ ก็เป็นกุฏิพระอาจารย์ที่ เคยมาอยู่จำพรรษาอยู่นี้นะครับ เป็นผู้ที่ หา ชาวบ้านนะครับ มาร่วมสร้างเจดีย์นะครับ นี่นะครับก็เป็นเจดีย์ที่แอดได้พูดเกริ่นไว้แล้วนะครับ แต่ละปีนะครับแอดก็ได้มาจุดธูปจุดเทียนนะครับ ขอโชคขอชัยให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับแอดที่ได้มาร่วมสร้าง เอาครับท่านผู้ชมแอดก็จะขอไปจุดธูปจุดเทียนก่อนนะครับ ครับก็ได้จุดธูปจุดเทียน เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับแอดก็จะ เล่าให้ฟังนะครับ ทำไมแอดถึงได้มาสร้างเจดีย์ องค์นี้ไว้นะครับ ครับแอดก็ได้ฝันนะครับ ฝันทีแรกนั้นฝันเห็นคนโบราณนะครับสองคนนะครับตรงที่แอดได้ไปจุดธูปจุดเทียน ที่ดินเผาแห่งนั้นนะครับแอดก็ เลยบอกกับเขาว่าพออยู่ตรงนี้คนก็เดิน ข้ามไปข้ามมา ตรงที่นี้นะครับก็จะย้ายดินเผาจากตรงนี้ไป สร้างบ้านหลังใหม่ให้ แอดก็ได้มาหาพระอาจารย์อาจารย์ก็ได้ปรึกษาหารือกับชาวบ้านนะครับ ปรึกษาหารือกับชาวบ้านชาวบ้านก็เห็นดีด้วยนะครับก็เลยได้ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ มาสร้างเจดีย์ องค์นี้ ไว้นะครับ นะครับแอดก็ ทีแรกแอดก็ไม่เชื่อนะครับความฝัน ทีแรกไม่เชื่อความฝันเท่าไหร่นะครับแอดก็เลยได้ มาเล่าให้พระอาจารย์ฟังนะครับ แอดก็ ก็ถือว่า ทางพระอาจารย์แล้วก็ทางชาวบ้านนะครับเห็นดีด้วยนะครับก็ ฝันเป็นจริงนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับแอดก็ได้มาเก็บภาพ บรรยากาศ ที่ วัดป่าแห่งนี้นะครับ แอดก็เคยได้ร่วม สร้าง เจดีย์องค์นี้นะครับ อาจารย์เขาเป็นต้นศรัทธานะครับหาชาวบ้านมาช่วย ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นกุฏิหลังเก่าของพระอาจารย์นะครับ อาจารย์ก็ได้ย้ายไป จำพรรษาที่อื่นแล้วนะครับท่านผู้ชมแอดก็ได้มาเก็บภาพ บรรยากาศที่ วัดป่าแห่งนี้นะครับที่แอดได้เคยมาร่วม สร้างกับ ท่านพระอาจารย์กับชาวบ้าน ไว้นะครับ นี่นะครับก็รกร้างมากเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ไม่มีพระ อาจารย์จำพรรษาอยู่ที่นี้นะครับ นี่นะครับบรรยากาศที่ วัดป่าแห่งนี้นะครับที่แอดได้มา สร้างเจดีย์ไว้นะครับท่านผู้ชมแต่ละปีนะครับแอดก็ได้มา เก็บภาพบรรยากาศ แล้วก็มาจุดธูปจุดเทียนนะครับแต่ละปี ครับเจดีย์นี้แต่ละปีนะครับแอดก็ได้มาจุดธูปจุดเทียนนะครับ นี่นะครับแอดก็ได้ เคยมาร่วมสร้างไว้นะครับ เจดีย์องค์นี้นะครับ ความสูงก็เก้าเมตรนะครับฐานกว้างห้าเมตรนะครับ ครับในเจดีย์นี้นะครับแอดก็ได้ตัด ปลายผมนะครับ เอามาใส่ไว้ ในฐานเจดีย์ที่แอดได้มาสร้างนี้ไว้นี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นกุฏิเก่าของพระอาจารย์นะครับที่เคยได้จำพรรษาอยู่ที่นี้นะครับ นี่นะครับแอดก็ได้เก็บภาพบรรยากาศ ที่วัดป่าแห่งนี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนทางนี้ก็เป็นรูปปั้น ของ ปู่อะไรแอดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเป็นผู้เฒ่าเก่านะครับ ถ้าบรรยากาศมาเห็นเวลากลางคืนนี้ ถ้าคนไม่เคยมานี้ก็ ตกอกตกใจนะครับ ตื่นเต้น เลยนะครับถ้ามาเห็น แบบนี้ตอนเวลากลางคืนนะครับ ครับท่านผู้ชมคลิปนี้ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องมาดพาโชคด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับที่ยังไม่ได้ติดตามทางช่องนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะครับ เอาละครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับกับมาดพาโชคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ